วัสดีครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ครับมาพบกับ อี พี พิเศษครับ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติครับ เป็นรุ่นมหานิยมตอนนี้ครับนะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะ ของหลวงปู่นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกกฐินรุ่นแรกครับของหลวงปู่นะครับนะ วันนี้เรามาให้เราแบ่งปันกันนะฮะ เรามาแบ่งปันกัน วันนี้หามาได้เกือบทุกรายการนะ เกือบทุกรายการนะครับนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ที่หามาให้พี่น้องได้ชมนะนะ ในรายการกันนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งรายการแรกกันนะครับ ก่อนจะมาแบ่งรายการแรกครับนะ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เพื่อได้รับคลิปชมคลิปใหม่ๆไวก่อนใครนะ เรามาเปิดแบ่งปันนะครับ ถ้าพี่น้องที่ชอบนะครับนะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะ นี่ฮะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับนะ ผมก็จับมาแบ่งปันกันนะครับผมนะ จับมาแบ่งปันนะฮะ เรามีช่องพระเก่าพระใหม่ครับ รวมๆกันมาคัดมาให้ที่สวยครับนะ วัดใจกันไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับนะ รายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะฮะ รายการแรกเป็นรุ่นนี้เลยครับ พระพุทธเจ้าสิบชาติครับนะ ติดแผ่นทองนะ ติดติดตะกรุดทองนะครับ ปั๊มตะกรุดทองลงไปในตรงสังคติหลวงปู่นะครับนะ รายการนี้สวยๆแบบนี้ครับ ผมขอ สี่ร้อย บาทครับ เลข code number ห้าหนึ่งศูนย์ครับนะ เลข code number ห้าหนึ่งศูนย์ครับ อยู่ในซีนนะครับ เดี๋ยวผมซีนให้ใหม่นะ นะ อยู่ในซีนเลย เดี๋ยวผมซีนให้ใหม่นะ อ่า นี่ฮะ ดูอ่ะ อ่ะ ไหนก็หลุดมาแล้ว ให้ชมให้สวยเลย อ่า พี่น้องดูนะ นะ มีอยู่สององค์นะครับ วันนี้นะ ได้มาอยู่สององค์นะครับ นะ พี่น้องดูให้ชอบนะ ดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจพี่ แล้วค่อยปิดไปนะครับ นะ นี่นะ อ่า พี่ดูฮะ ดูฮะว่าสวยไหม ดูฮะ นี่ อ่ะพี่นะ อ่ะพี่ดู เลือกชมดูแล้วกันนะครับ นะ ในราคาเบาๆครับพี่ ในราคาเบาๆนะ แค่สี่ร้อยบาทนะครับพี่ นะ นี่ครับ องค์นี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะ องค์นี้ผมคิดแค่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สองครับ ก็เป็น อ่ะ รายการเดียวกันครับนะ แต่เลข code number จะ น่าจะเป็นอันนี้ฮะ สามสองหนึ่งครับ โอ้ สามสองหนึ่งฮะ เลข อ่า กับร้ายกลายเป็นดีนะ จากร้ายกลายเป็นดีนะครับ องค์นี้ผมขอเลยพิเศษเลยได้ไหม ผมขอแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ผมขอแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ นะ พิเศษเลย องค์นี้ผมขอแค่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นะ นะ ผมขอ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ ดูว่า ดูความสวยฮะ สวยเหมือนกันนะ อยู่ในซีนเดิมเลยครับ เลขจากร้ายกลายเป็นดีครับ นะ เลขร้ายกลายเป็นดีครับ สามสองหนึ่งนะ นะ ผมขอ ห้าร้อย บาทครับ องค์นี้เลย เซ็กๆสวยๆแบบนี้เลยครับ นะ เดี๋ยวเราต้องจัดนะ อี พี เลขสวยๆนะ เดี๋ยวเราคัดไว้ให้ดีกว่า เออ ในนี้ผมไม่ดูเลยก็มาแบ่งพี่น้องก็ไม่ได้ดูเลยครับ องค์นี้ผมขอ ห้าร้อย บาทครับ รายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามครับรายการที่สามเป็นพิมพ์ยืนนะนะเนี่ยพิมพ์ยืนครับเป็นทองแดงเพียวๆครับทองแดงขัดเงามันปูนี่ฮะ องค์นี้ผมคิดแค่สามร้อยบาทนะองค์นี้ผมคิดแค่สามร้อยบาทนะครับนะดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับพี่น้องนะผมไม่ได้การันตีนะครับไม่ได้การันตีว่า นั่นนะผมดูว่าผมคัดมาผมจับสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆนะไม่ได้การันตีว่าแท้ไหมอะไรเงี้ยฮะแต่ผมคิดว่ามันสวยนะพี่ลองดูกันเองนะ นะ นี่อ่ะพี่ดูอ่ะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับพี่น้องนะผมมาแบ่งปันให้ นะเลขโค้ดเบอร์สองแปดหกครับเลขโค้ดสองแปดหกครับ นะดูความสวยกันนะพี่รายการที่สามนะครับสามร้อยบาทครับ ต่อมารายการที่สี่ครับรายการที่สี่ครับเป็นเนื้อเพียวอย่างนี้ครับใครท่านใดที่ชอบนะเนื้ออัปปาก้านะเลขโค้ดเบอร์สี่แปดสองสี่ครับเลขโค้ดเบอร์แปดสองสี่ครับโอ้โหพี่ดูอ่ะ สวยจริงนะสวยจริงเนื้ออัปปาก้าครับสามร้อยครับเบาๆครับหนังงานไม่ได้ลงยานะครับสามร้อยบาทเบาๆครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าก็เป็นนี้ครับผิวลุ่งๆอย่างนี้ครับนะนะผิวลมลุ่งๆอย่างนี้ครับนะฮะ นะเลขโค้ดเบอร์สองเก้าสองครับเลขโค้ดเบอร์สองเก้าสองครับเป็นหน้ากากทองนะหน้ากากชุบทองนะครับนะพี่น้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจครับนะ นี่องค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทครับองค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทครับแบ่งปันกันเบานะสี่ร้อยบาทครับองค์ที่ห้าต่อมาองค์ที่หกครับนะเป็นผิวลุ่งๆเหมือนกันนะครับนะเป็นผิวลุ่งกันมาแต่องค์นี้เหลือบเยอะครับองค์นี้เหลือบเยอะนะเหลือบสวยเยอะนะนะรายการที่หกนะครับรายการที่หกเลขเลขโค้ดเบอร์ครับเจ็ดแปดสี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดแปดสี่หน้ากากเงินแบบนี้ฮะสวยๆเลยครับนะผมคิดแค่สี่ร้อยบาทเท่ากันครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้พลาดไม่ได้เลยนะเป็นเนื้อผิวเงินเงินวันนี้ครับหน้ากากทองนี้นะผมดูความสวยกันนะครับดูความสวยกันนะอ่าดูความสวยกันนะครับนะ นี่ครับคนเบอร์นะหลักพันนะหนึ่งหกหกสองครับองค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทครับองค์นี้ผมคิดแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ รายการที่แปดครับ นะรายการที่แปดเป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับ นะ คุยพื้นนะครับลงยาทองอ่าลงยาเขียวพื้นพื้นเงินหน้ากากทองครับนี่องค์นี้ผมคิดแค่ห้าร้อยบาทครับองค์นี้ผมคิดห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ ต่อมาเป็นรายการที่ เก้าครับนะรายการที่เก้าเป็นลงยาแดงครับนะพื้นเงินลงยาแดงหน้ากากทองครับนี่สวยๆแบบนี้เลยครับ อ่านะดูนะฮะพี่นะดูให้สวยนะดูให้ชอบนะ นะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับ ต่อมาเป็นรายการที่ สิบครับรายการที่สิบครับเป็นลงยาม่วงครับนะลงยาม่วงคุยพื้นนะเวลาออกแดดนะ เวลาออกแดดจะสวยมากครับวิบวับวิบวับนะ อ่าดูให้สวยอ่าดูให้ชอบอ่ะพี่อ่ะลองดูใกล้ๆกันนะครับอ่ะปั๊บด้านหลังปุ๊บเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์สองเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์สองครับอ่าสวยไหมผมว่าสวยนะอ่านี่ฮะลงยาสามสีแบบนี้อ่ะพี่น้องดู อ่ะนี่อ่ะ ลองดูนะชอบองค์ไหนครับลองลองเลือกกันนะลองเลือกกันดูนะคะโอเค ต่อมาครับ ต่อมานะครับ เป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนี่ฮะ ทองฝาบาทนะ ทองคำนะ เหมือนทองคำเลยไหมอ่า ทองฝาบาทครับนะ นิยมอีกหนึ่งรายการนะในคนเบอร์สองหนึ่งสองห้าห้าหนึ่งสองห้าครับ องค์นี้ผมคิดแค่สามร้อยบาท องค์นี้ผมคิดแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับ รายการที่ สิบเอ็ดครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบสองครับนะ เป็นล็อกเก็ตนะครับ รายการนี้ รายการนี้ล็อกเก็ตครับ จานหลังนะ ผมขอแค่ สี่ร้อยบาทนะ รายการที่ผมขอแค่สี่ร้อยบาทนะครับนะ โอเคนะวันนี้รายการสุดท้ายนะครับ ผมขอแค่สี่ร้อยบาท วันนี้ครับก็เป็น อี พี พิเศษเนาะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันพี่น้องกัน นะ อี พี พิเศษ อยากให้พี่น้องได้ อ่า ได้ชมนะ ได้ดูนะ ความสวยของรุ่นนี้ครับ พระพุทธเจ้าสิบชาติครับ เป็นรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะ ตอนนี้นะ ที่ผมคัดมาให้เป็น อี พี พิเศษในช่วงเช้านี้นะ ก่อน อี พี เต็มเดี๋ยวมีมาให้อีกชั่วโมงนะ ห่างกันนิดนึงนะ ฝากติดตามด้วยครับ นี่ก็ อี พี ที่สามสิบเอ็ดแล้วครับนะ แต่เป็น อี พี พิเศษ เดี๋ยวพบกัน อี พี สามสิบสอง ช่วงนะที่ อ่า อีกชั่วโมงนึงครับ อี พี สามสิบสอง แล้วก็ อี พี สามสิบสาม ก็เป็นช่วงบ่ายนะ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามวันนี้ ขอบคุณมากครับ